คลิปนี้นะครับ ซีลคันเกียร์ Honda Civic FB เสื่อมสภาพนะครับ อาการก็คือจะมีน้ำมันหยดใต้ท้องบริเวณเกียร์นะครับ ทำให้น้ำมันเกียร์ขาดนะครับ ถ้าเราไม่ได้สังเกตนะครับ อาจจะทำให้เกียร์พังได้นะครับ ถ้าสังเกตว่ามีน้ำมันหยดใต้ท้องบริเวณเกียร์นะครับ ให้สันนิษฐานว่าซีลคันเกียร์ตัวนี้นะครับ เสื่อมสภาพนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ราคาซีลตัวนี้นะครับ ราคา100กว่าบาทนะครับ ก็ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็วิธีการผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนเปลี่ยนนะครับ ผมก็ขึ้นแม่แรงให้มันสูงที่สุดนะครับ แล้วก็หนุนดีๆนะครับ แล้วก็ต้องมุดใต้ท้องรถนะครับ หนุนให้สูงที่สุด ใช้ต้องมีสามขานะครับ จะดีนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเกิดหนุนไม่ดีนะครับ ก็จะมีน้ำมันหยด ตอนแรกจะมีน้ำมันหยดใต้ท้องนะครับ ตอนนี้มันหายหยดแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะมีหยดน้ำมันเกียร์หยดตลอดนะครับ ทำให้น้ำมันเกียร์ขาดนะครับ ต่อไปถ้าเราไม่ได้สังเกตนะครับ จะทำให้เกียร์พังได้นะครับ ตอนนี้มันหายแล้วนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนซีลคันเกียร์ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ทำเองก็ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับ ซื้ออะไหล่มาแล้วก็ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ น้ำมันเกียร์ขาดนะครับ อาจจะทำให้เกียร์พังได้นะครับ